ร้อยตำรวจตรีสุนทรพนมจันทร์ตำรวจน้ำสัตหีบครับ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ ความปลอดภัยทางถนนเทศบาลเมืองสัตหีบที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้ประกาศเป็นช่วง เจ็ด วันเฝ้าระวังอันตราย ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ประกอบกับในพื้นที่อำเภอสัตหีบ มีการคมนาคมเชื่อมต่อ ในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนระหว่างการเดินทาง ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชีวิตเที่ยว ดังนั้น เพื่อและลดความสูญเสียอันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ ให้เป็นไปตามมาตรการป้องกัน ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ลงป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่เกิดขึ้น ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีตำรวจทางหลวงสัตหีบเพื่อเป็นการบูรณาการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานราชการภาคเอกชน
ตำรวจน้ำสัตหีบกองวิทยาการไฟฟ้าทหารเรือสัตหีบ ผู้แทนกองพันสารวัตรทหารเรือที่สองสัตหีบคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสัตหีบ รองปลัดเทศบาลปลัดอำเภอสัตหีบหัวหน้าและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการสมาชิกมูลนิธิ สว่างโรจนธรรมสถานทุกท่าน ผมมีความยินดีที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลเมืองสัตหีบในวันนี้ของหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ท่านคงได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้แล้ว นั้นเป็นภัยอันตรายที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง มากและยิ่งมากขึ้นในปัจจุบันเกิดภัยดังกล่าวขึ้น หรือเมื่อหากเกิดภัยดังกล่าวขึ้นแล้วทำอย่างไรจะให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด หน่วยงานตลอดจนอาสาสมัครต่างๆก็จะเกิดให้สร้างผลดีให้กับ ผู้ที่เกิดเหตุได้ ดังนั้น ก็ต้องอาศัยการร่วมกันบูรณา อันนี้คน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้รองรองสารวัตรหน่วยการคนใหม่
ครับผมครับนะครับถ่ายรูปกันหน่อย
ครับในลำดับนี้นะครับจะเปิดถนนสายนี้นะครับร่วมต่อให้กับผู้ขับขี่บนท้องถนนนายกนะครับ ขอเชิญท่าน นะครับสามารถร่วมกิจกรรมร่วมกันได้เลยนะครับหน่วยงานนะครับที่มาร่วม ร่วมทำกิจกรรมนะครับ ครับ กิจกรรมนะฮะของทาง สถานีตำรวจภูธร
เจล แมสแล้วก็คู่มือปลอดภัยไว้ก่อน เดินทางนะครับ เดินทางนะครับลูกอ่ะ